5 4 3 2
จำรอบที่แล้วได้ไหมทายเพลง
จำได้
แต่ว่าพี่สลับคำรอบนี้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นเพลงใหม่ทั้งหมดเลยนะ
โอเค
เป็นเพลงของใหม่เชิญปุระทั้งหมดเลยน้องบอก
แต่ชื่อเพลงมันจะยาวนิดนึง
ได้
แต่ถ้าเกิดอันไหนไม่ได้ผมจะบอกพยางค์ให้ว่ากี่พยางค์ไฟคือแชมป์เก่านะ
ใช่
วันนี้เราดูว่าใครจะล้มแชมป์หรือไง
ล้มแชมป์เดี๋ยวพี่จะผลักนาง ได้ล้มแน่แชมป์
ทำร้ายร่างกายกันได้ไหม
เรามาเริ่มเพลงแรกเลยดีกว่า
ได้อุ้ยรวดเร็ว
ทำ ไม่พูดว่าทำเพลงเพราะว่ามีประมาณ100เพลง
เยอะไปหน่อยค่ะ
เกินไปหน่อย
โอเคเพลงแรกนะครับ
มาค่ะ
ถ้าได้ยกมือเหมือนเดิมนะโอเคเพลงแรกเลยมา5 4 3ไป
อุ้ย
มันเกิดไปไหม
ต้อง เมื่อกี้เหมือนแอบดู
มันเกิดไปไหม ทุงพิมพ์เพลุเพเพ
เพลงที่สองนะ
อะไรอ่ะคิดจะไม่ถึง
ถูกต้องครับ
ขอโทษ
อย่าพูดคำหยาบในรายการโอ๊ย
เพลงต่อไป
หนาวหนาว
มึงหยุดอ่านกรอกหูกูเหมือนมันเทปที่แล้วเลยที่มึงอ่านกรอกหูกูไปเรื่อย
เราผี
ๆสตรีเผาผี
ตีอะไร
หูยากจังวะ
หมี
เดี๋ยวบอกพยางค์ให้นะ
เออ
สามพยางค์
9ขึ้นต้นด้วย9หรือเปล่า
มึงถาม
9 นาทีไม่มีเพลงนี้นี่หว่า
ผมใบ้นะคำสุดท้ายคือคำว่านี้
มันจะนี้ได้ยังไงคะมันไม่มีไม่โทร
นั่นไม่โทรอี
แต่มันอยู่ตรงกอไก่นะมึง
มันถลับได้หมดเลย โอ๊ย
อาจจะน่าจะไม่ได้ยุคใหม่แต่ว่าเขาเอามาทำใหม่ มีการ cover ใหม่ร้อง
จีนี่จ๋า
มึงหยุดย้ายไอ้นี่ไปนั่งที่อื่นที
1 hour later.
ผมใบ้ชื่อนักร้องได้ไหมอินคา โอเค
หมากเกมนี้
โอ้ย
เหงาเท่านี้
โอเคเพลงต่อไป
ไม่ได้กลับบ้านแน่
เชี่ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ครับ
จำเลยรัก
ถูกต้อง ครับเพลงต่อไปคือเพลง
บันดาลแล้วกูว่ามัน
เชี่ย
สี่พยางค์บอกจะสบายเพลงคเบ
อีนี่
สี่พยางค์ถูกต้องเลย
อ่ะแม่
สี่พยางค์เหรอ
มีประโยชน์
นักร้องเป็นผู้หญิง
เชี่ย
เอา
เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่
หมอบอกเพิ่งมีคอนเสิร์ต
เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่
เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่
จัสตินบีเบอร์
มีคอนเสิร์ตใหญ่เว้ย
อะไรวะ
รางวัลปลอบใจ
ถูกต้อง
หมายถึงให้พวกพี่อะค่ะ
เพราะว่าส้มมารีเพิ่งมีคอนเสิร์ตไป
จริงเหรอ
แต่ว่าใช่นี่คือไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลย
โอเคเพลงต่อไป โหง่ายมาก
หุ้ย
โอ้ยพี่รู้แล้วพี่ก็รู้แล้ว
ใครก่อนน้องบอม
ฟังชุบไหม
ให้พี่พีก็ได้
อีกปล่อยชุบไปชุบไป
เป่ายิงฉุบ
เออตอบว่าถูกต้อ
เสแสร้ง
นี่คือชื่อเพลงเหรอ
ง
น้องตีบอก
เพลงต่อไปจ้า
ลาบ
ง่ายเหมือน
เฮ้ย
ลาบปาก
กัน
ใครสลับ
โอเคพี่เบนตอบว่า
บานปลาย
ต้อง
พอแล้ว
เออ
โอ้ยตาย
มาเพลงถัดไป
กูไม่เล่นแล้ว
เจ้านี่คือหลอกตัวหลอกแน่นอน
เดี๋ยวกูกลับบ้าน
กี่พยางค์อะคะใบ้ได้ไหมอะ
ห้าพยางค์
ใบ้อีกไหมจ๊ะ
มีมึงจะไม่ใบ้ให้กูหน่อยไหม
วงนี้เป็นผู้ชายล้วนเลย
อ๋อชื่อวง
เฮ้ยได้เลยเหรอ
ชื่อวงเดี๋ยวแบบบอกเป็นอย่างอื่น
เอาพยางค์ดิ
อ่าบอกไปอย่างอื่น
มึง
ชื่อวงก็คือแบบว่ามีเป็นนกอะมีความหมายเป็นนก
อีเบิร์ดเหรอ
เป็นวง เป็นวง
เออ
มึงเป็นคนเดาได้แย่มาก
โอเคตอบว่า
ถ้าเราได้เจอกันอีก
ถูกต้อง
มึงสลับยังไงมึงสลับเก่งมากอ่ะ
ถ้าเรา
เจ้าเถระออกบิณฑบาต
ผมตัดที่เลย
ดูดิ เจ้าเถระออกบิณฑบาต
โอเคเพลงต่อไป
อุ้ย ยัง
กูคิดไม่ดีเลยไม่ตอบ
สามพยางค์จ้าสามพยางค์นักร้องผู้ชาย
คนอะ
นักร้องดังใช่ไหม
ใส่แว่นแบบแต่หน้าตาแบบเกาหลีเกาหลี
นนทนนท์เหรอ
ถูกต้อง
วาย
พูดถูกเลยนะ พูดถูกเลยนะ
อะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกันนี้เนี่ยมันมีเพลงนึงหรือกันนะ
เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะนะ
ไปกินน้ำก่อน
มันต้องออกไปกินน้ำตอนที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยเหรอ
ขอฮัมมาที่ฮัม
กูก็คิดดี
ทำไหน
มึงจะไปขอห้ามแต่ตากล้องได้ยังไง
ขอทำนอง
ทำไมไม่ทำเพลง
อ๋อ
ทำนอง
โอเค
1 hour later.
ตอบเอ้าตอบเลยยกมือแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ตอบว่า ไม่ฮิต
พี่ดูแลวันเลิกกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยมีคำว่าเลิกนะ หมดสิทธิ์หมดแล้วนะเหลือพี่วิทย์คนเดียว
โอ้ยเอาดูก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้ดูแค่10 วินะ
เดี๋ยวก่อน
วัน
ตอบว่า
อันนี้คำตอบเหรอ
วันคนเลิก
วันคนเลิก
ก็แค่ตอบต่อไปไม่ใช่หรอ
อ่ะวันครบเลิกโอเคเพลงต่อไปครับ
วัน
มาจากต่อไปต่อ
อุ้ยรู้เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
เอาปากกามาแทงค่ะ
ตอนนี้เหรอ
คิดไม่ดีแล้ว
สามพยางค์เอา
ไม่มีวรรณยุกต์เลยเหรอ
ไม่มีเลย
ยากว่ะอันนี้ยากอ่ะ
มีแต่สลับ
ไม่มีวรรณยุกต์เลยสักตัวเดียวอ่ะ
มันแบบไม่อะ
นักร้องเป็นนักร้องเดี่ยวไงวันนี้
ไม่และเดี๋ยวแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอินดี้อินดี้หน่อย
ไม่ The Toy
เออถูกต้อง ตอบ
อาหมวยหาย
ถูกต้องตามหวยหาย
ฮะ เพลงอะไรนะ
กีตาร์เหนิงเล่นปะ
ใช่ใช่
ใช่อาหมวย
อ๋อ
อาหมวย
หาย
หมัว
หาย
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้
หาย
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้
เพลงที่มีคำว่าหมวยเพลงที่แต่คืออหมวยนี่คะ
ไม่ได้ตั้งใจด้วย
เพลงต่อไป
อุ้ย
โอ๊ย
ฉันก็รู้เพลงนี้
เอาไปเล่นคนเดียวไป
ไม่ได้ดิ ตอบว่า
ซุปเปอร์คาร์ แคร์
จะเอามีแคร์หรือไม่มีแคร์ให้เลือกก่อน
ตอบว่า
ให้เลือกก่อนจะเอามีแคร์หรือไม่มีแคร์
แต่ไม่มีสระแอนะ
เอาแล้ว
จะไปใบ้เขาทำไมแล้วโอ้ย
ก็เพราะด้วยเห็นสระเอแหละ
อีพวกคนดี
ซุปเปอร์คาร์แคร์ถูกต้องครับ
เนี่ยทำไมใบ้เขาอะ
เพลงต่อไปฮะ
โอ๊ยมัน
มึงจะไม่รู้โจทย์ก่อน
รู้รู้
ตอบว่าอะไร
เหรอ
รู้ชู คือรู้ว่ามันคือเพลงอะไร
เพื่อก่อน
รู้
แต่ชื่อเพลงอ่ะไม่เคยอ่านถูกขนาดมีชื่อเพลงจริงๆมา
อ่า
นั่นไงมึงเป็นคนยกหน้า
อยู่นะ ขอเปิดอีกได้ปะ
หน้าสี่หลังสี่
ไม่ได้เปิดไม่ได้เขาไปยกแล้ว
คือรู้ว่ามันคือรู้ว่า
กูยอมแต่พยางค์แรกแล้ว
หน้าสี่หลังสาม
เธออย่าไปช่วยเขาอ่ะปายตอบมาต้องตอบแล้ว
สปริกรุ
ชูตู ลูปาลา
เพลงอะไรคะดูชื่อแปลกจังเลย
ปาลา
ขอโทษนะมันร้องยังไงนะ
ปาลาเฮปะ
ปาลาฮี
ผิด
พี่พีทเอาเลยพี่พีทดูเป็นคนมีเหตุมีผลที่สุดละ
ไม่มีจ้า
ขนาดชื่อเพลงอะไรเนี่ย
คือแต่หนูว่ามาถูกทางแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ถูกทางละ
แต่เหลือแค่คำสุดท้ายเหรอ
ดูมั่ว
1 hour later.
ไม่รู้
มึงช่วย
เฉลยแล้ว
เลยอ่ะ
เฉลยเออเฉลยเถอะ
กันนะ มันชื่อเพลงว่าซูลูปาก้าตาปาเฮ
ซอบูซอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮบะ
เคยฟังปะ
ไม่เคยเลยว่ะ
จริงเหรอ
ไม่เคย
เดี๋ยวจะไปลองฟังแล้วกันคืออยากรู้
มันจะผ่านหู
ไปลองฟัง
เพลงนี้ดังเพลงนี้ดัง
หรอ
วงนี้ชื่อเพลงเขาจะแปลกๆหน่อย
อ๋อ โอเค
เป็นวงติส
กลัวเหลือเกิน
ไป
มิโซะ
ฮะ
ชื่อเพลงครับ
โต๊ะริม
ถูกต้อง
ต้องริมไงต้องมีโต
มึงหยุดอ่านเขาไม่ได้ให้มึงอ่านเลย
กูคิดว่าเพลงญี่ปุ่น
มิโตระ เป็นเพลงที่ร้องแล้วเขากำลังทำโมจิ เพลงมิโตระ
โอเคเพลงต่อไปครับ เหมือนกันนะตอบ
อุ้ย
เอ้า
ว่า
ทักครับ
ถูกต้อง
เก่งว่ะ กูยังไปอยู่กูยัง
วันนี้ยังไม่ไปไหน
คุณพัฒน์พูดไปแล้วความสามารถเหลือ9 คำนะคะ
ง่ายเพลงต่อไป
คำบักครับ เอาแหนมนา ไปนาเอาแหนมให้แม่ด้วย
สี่พยางค์ผู้ชายร้องหลับผู้หญิงฟีด
โอ้โหมาแล้วมึงไปขนาดนี้กูก็ตอบไม่ได้
ไม่อยู่ ตอบว่า
แฟนใหม่หน้าคุ้น
ถูกต้อง
อ๋อเออใช่กำลังคิดอยู่
เพลงต่อไป ตอบเลย
วัดปะล่ะ
ถูกต้อง
มึงจะไม่อ่านหน่อยเหรอ
ยังไม่ทันจะปิดจอเลย
เร็วมากทำงานที่ไหนอะลูก
เพลงต่อไปครับ
ไปกันใหญ่
เพลงใหม่เหมือนกัน ตอบว่า
คนไกล
ถูกต้องโอ้โหแพทริกอนันดา
แก้ว เฮ้ยมึงเก่งว่ะ
มาจริง
เดี๋ยวส่งไปแข่งโอลิมปิกสลับคำ
อะไรโค
ต่อไป
ไป
เป็ดย่าง
เอ็นย่างเอ็นย่าง
เอ็นย่างทุไทยไดโปะ
เหมือนเขาไม่ได้ให้อ่าน
มึงรู้เหรอ
อ๋อเอ็นย่างนี่น่าจะอร่อยนะ
อ้าว
อะไร
อุ้ย
ตอบว่า
เอ้ย
เป็นไม่ใช่
เอาตอบเร็ว
ตอบว่า
ยกแล้ว
ช่างแม่งกัน
นี่ไป
ไม่ตอบเลย
สลัดสิหนึ่ง
สละสิทธิ์
โอเคคนต่อไป
ขอบคุณนะ
มึงไม่มีคะแนนอุ๊ย
ตอบว่า
อุ้ย
เป็นได้ทุกอย่าง
ถูกต้องเรือบอยพีจี
กูเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเป็น
อะไรกูก็ไปได้ทุกอย่าง
กูจะตอบว่าเป็นที่อยากให้เธอแล้วกูเลยว่ามันยาวไปมึงมันเกินไปเยอะเลย
เอ็นย่างทูเดโป
เห็นยัง
คิดในใจ
ต่อไปเพลงสุดท้ายไปครับ
แก่แล้วอยากมีคนนวด
ชี้
ซื้อบูซื้อเพลงหรืออธิบายตัวกู
เก่ง
เออ
ต้องมี
มี
เหมือนกันเลย
เห็นไหมกูเก่งนะเนี่ยแต่กูตายไม่ถูก
มีคำว่าเก่งครับ
เชี่ย
อ้าวตอบว่า
เชี่ยไม่ใช่
ตอบว่า
เก่งแต่เรื่องคนอื่น
ผิดครับไปคนต่อไปเพลงนี้ลุ้นรอบสุดท้ายนะ
มาเลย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 
เพลงใหม่มั้ง
คุยคนเดียวเก่ง
มึงไม่คะแนนเดียวแล้ว
อีก
จ้ะ
รู้สึกว่า EP หน้าขอเพลงที่มีวรรณยุกต์ ไม่มีแล้วมันเดายาก
เจ๊เก๋
ลองเปลี่ยนเป็นเพลงลูกทุ่งไหม
เออ
หูไม่เข้านะ
ไม่ต้องมาดิ
อย่าทะเลาะกัน
สกัดแจมเวอร์
มีกันอยู่แค่นี้นะคะ
สำหรับรายการนี้ก็มีประโยชน์มากเลยฝึกทักษะทางสมองแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนต่างๆละเอียด
เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นเกมอะไร category ไหนก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ใดๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ครับ